ทีนี้มาดูผลงานของนักกีฬาไทยในการแข่งขันในประเทศนะคะ นั่นก็คือจักรยานถนนแล้วก็เสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้จังหวัดสระแก้วจัดได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะคะ แล้วก็ถือว่าราบรื่นนะคะ แล้วก็พร้อมกับหวังว่าในอนาคตสระแก้วจะได้เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาชนิดอื่นๆนะคะนี้มีรายงานพิเศษมาจากคุณกุ้งโสภิตค่ะ
การแข่งขันจักรยานถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพลและจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2568 สนาม 3 ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในที่สุดได้รูดม่านจบลงเป็นที่เรียบร้อยค่ะสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวสระแก้วและสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งมีเวทีแข่งขันแมตช์ใหญ่ระดับชาตินักกีฬาตอบรับเข้าร่วมกว่า 700 คนช่วยให้ได้นักปั่นฝีมือดีเห็นแววสานต่อสู่ทีมชาติหลายคนเลยทีเดียวแถมยังมีกิจกรรมควบคู่กับการแข่งขันด้วยนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มามีส่วนร่วมกับโครงการขี่จักรยานปั่นเพื่อสุขภาพ Bike for Life TCA Green Cycling ให้ทุกคนได้มาออกกำลังกายใส่ใจสุขภาพขับขี่ปลอดภัยลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยเล็งเห็นความสำคัญของจักรยานกับการใช้ชีวิตด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีโครงการกีฬาสีเขียวมาบูรณาการร่วมกับการแข่งขันด้วยนะคะเพื่อหวังให้กีฬาเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นนโยบายที่ภาครัฐบาลของไทยเรากำลังให้ความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ผมเองก็ ได้มีการ วางแผนกันนะครับกับน้องๆทีมงานที่เป็นนักปั่นในจังหวัดสระแก้ว แล้วก็เห็นว่าจังหวัดสระแก้วมี เขาเรียกว่ามี potential ในการที่จะจัดได้นะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆก็เข้ามาก็ทั้งเศรษฐกิจการค้านะครับ ทุกอย่างก็ดีขึ้นนะครับ ก็ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็จริงๆแล้วเป็นเส้นทางที่ น่าสนับสนุนในการปั่นนะครับ เพราะเป็นเส้นทาง เรียบขอบชายแดน แล้วก็ รวมไปถึงตอนที่เป็น Tour of Thailand ด้วยนะครับ ก็ได้กระจายไปทั่วจังหวัดสระแก้วเลยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทางสมาคมด้วยที่เห็นจังหวัดสระแก้วเป็นจุดหมายครับผม
สำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาจักรยานของสระแก้วถือว่าทำได้ดีนะคะทั้งการบริหารจัดการแข่งขันการต้อนรับที่พักสนามแข่งความปลอดภัยและที่สำคัญเลยการมีส่วนร่วมของทั้งหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและผู้คนในพื้นที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพมาตรฐานของจังหวัดแม้ว่าจะเป็นเมืองรองแต่สามารถจัดการแข่งขันได้อย่างราบรื่นและเชื่อว่าหากทุกฝ่ายร่วมกันพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีโอกาสที่สระแก้วจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติและนานาชาติในอนาคตเพื่อเป้าหมายก็คือการสร้างสระแก้วให้เป็นเมืองกีฬาและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ สกลการบุตรถ่ายภาพโสภิตทุยเวียงรายงานจากจังหวัดสระแก้ว
ขอบคุณคุณโสภิตแล้วก็คุณสกลนะคะ ก็ไปสระแก้วมานะคะก็อย่างที่คุณกุ้งรายงานนะคะว่าสระแก้วนี่จัดงานการแข่งขันจักรยานได้อย่างเรียบร้อย
ครับ อืม
แล้วก็ราบรื่น
อืม
ก็หวังใจค่ะ อยากจะให้สระแก้วเนี่ยได้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่จัดกีฬาหลากหลายชนิด เพราะว่าหนึ่งเลยคือใกล้กรุงเทพด้วยนะคะ
ใช่ครับเดินทางไม่ไกลสถานที่ท่องเที่ยวก็มีนะครับ
ค่ะ